โรงเรียนบ้านพนมเพชร ตั้งอยู่หมู่ สอง ตำบลศรีมงคล อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เพชรบูรณ์ เขต สาม มีขนาดพื้นที่ สี่สิบเอ็ด ไร่ ก่อตั้งเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปัจจุบันบริหารงานโดยนายมนัส เพ็งหมู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพนมเพชรโรงเรียนบ้านพนมเพชรเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน สี่สิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คนอัตลักษณ์ของโรงเรียน แข็งแรงสดใส ใส่ใจมารยาท ฉลาดความรู้ อยู่อย่างพอเพียง เคียงคู่ชุมชน เอกลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้สวย รวยปัญญา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านพนมเพชร พัฒนาระบบบริหารงานที่มีประสิทธิภาพร่วมกับชุมชน สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา พัฒนาคุณภาพและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนทุกคน ส่งเสริมผู้เรียนให้เป็น คนดี คนเก่ง และมีความสุขแบบยั่งยืน ตามวิถีชีวิตของโลกยุคปัจจุบันและอนาคต บนพื้นฐานความเป็นไทยคำขวัญของโรงเรียน เน้นคุณธรรม ล้ำวิชาการ ประสานชุมชน ฝึกฝนตามวินัย มุ่งใฝ่ความสำเร็จพุทธสุภาษิตประจำโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แปลว่าปัญญาเป็นแสงสว่าง ส่องนำทางแห่งชีวิต สีประจำโรงเรียน เขียว ชมพูโรงเรียนบ้านพนมเพชร จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการปรับปรุงโครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับทุกช่วงวัย ใช้การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ทำให้ได้เรียนรู้เนื้อหาสาระและกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนการนิเทศการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครูเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย จัดหาสื่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงบริการทั่วถึงทุกอาคารเรียนครอบคลุมทุกพื้นที่ มีการจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน และนำระบบการจัดการเรียนการสอน ดี แอล ที วี มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อบริหารการจัดการด้านการศึกษา และได้ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการตรวจสอบติดตามประเมินผล รายงานผลการใช้เงินและผลการดำเนินงาน จัดทำแผนการตรวจสอบติดตามแผนการใช้เงิน ทั้งเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณของสถานศึกษา พร้อมทั้งเสนอปัญหาของสถานศึกษาให้ทุกคนได้รับรู้ มีความยุติธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้ โรงเรียนมีการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ และสร้างขวัญกำลังใจความก้าวหน้าในวิชาชีพ โรงเรียนได้ปรับปรุงอาคารและสถานที่ให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา โรงเรียนได้ดำเนินการกิจกรรมสภานักเรียน โดยคุณครูทุกท่านช่วยดูแลให้คำแนะนำและคำปรึกษา มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยงปัญหายาเสพติด ช่วยเหลือนักเรียนยากจนและการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียน จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ การบริหารการจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ด้วยระบบการจัดการศึกษาทางไกล ดี แอล ที วี การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การส่งเสริมให้โรงเรียนสุจริต การนิเทศและบูรณาการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน